งานด้านแก้วของกรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้เริ่มดำเนินการโดยการตั้งเป็นโครงการศูนย์ปฏิบัติการแก้วและกระจก ตั้งแต่ปี 2543
สวัสดีครับ แนวโน้มในการพัฒนาศูนย์นี้มีแนวโน้มยังไงบ้างครับ
เราก็คงจะทำงาน ในภาระหน้าที่ต่อไปอะนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะพัฒนาได้ก็คือ การวิเคราะห์ทดสอบที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็จะขยาย หัวข้อของการวิเคราะห์ทดสอบให้ครบวงจรมากขึ้น แล้วก็อาจจะแบ่งเป็นชนิดของผลิตภัณฑ์ เช่น ถ้าเป็น tableware หรือว่าภาชนะบนโต๊ะอาหารเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาจะมีข้อกำหนด 1 2 3 4 ของเขาอยู่อะเราก็จะ ทดสอบผลิตภัณฑ์ชนิดนี้เนี่ยอย่างครบวงจร ถ้าเป็นกระจกซึ่งก็จะมีการวิเคราะห์ทดสอบอีกแบบหนึ่งที่เป็นข้อกำหนด ในตัวมอก.เองก็ดี หรือว่าเวลาที่จะส่งออกก็ดีเนี่ยเราก็จะมีการทดสอบตรงนี้แล้วก็พัฒนาให้ครบวงจรมากขึ้น ปัจจุบันต้องขอบอกว่าเราทำได้ค่อนข้างครบ แต่ก็ยังไม่ 100%นะคะ เป้าหมายก็คือเราก็จะพัฒนาวิธีการวิเคราะห์ทดสอบให้ครบตามผลิตภัณฑ์อย่าง 100% และก็ด้วย การทดสอบสมัยนี้เนี่ย ต้องเป็นที่ยอมรับทั่วไปใช่ไหมคะ เราก็ต้องขยายขอบข่ายของการได้การรับรองห้องปฏิบัติการตาม ISO 17025 ค่ะ ซึ่งณปัจจุบันนี้เราก็มีอยู่แล้วนะคะใน 9 รายการ เราก็จะตั้งใจว่าจะพัฒนา ขอขยายขอบข่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ